ต้องเดินทางเข้าไปสู่ที่น้ำตกกันนะ เป็นแหล่งที่ท่องเที่ยวธรรมชาติ เนี่ย นี่ก็คือข้อการระวัง ของที่มาเที่ยวที่นี่นะ
แหวน แหวน
เดินตาม
เซนป่ะ
ลำเดินตามทางธรรมชาติไปครับ
อ้าวรถไม่ เฮ้ยรถไม่ล็อกหรือไง
ไปฮะ พาเดินชมธรรมชาติ นานาพันธุ์
ไม่น่าเข้าสนามเขตนะ จะออกไปทะลุตรงกรอบถึงตอน ตอนเกือบเกือบถึงแยกหนองข้าวเหนียว
อืม ไปฮะชมธรรมชาติไป เรื่อยๆครับผม พามาท่องเที่ยว แหล่งธรรมชาติอันร่มรื่น หรือ น้องหมาน้องหมา <laughs> บรรยากาศคนก็มาเยอะมากครับ พามาเที่ยวน้ำตกนะ ร่มรื่นมาก เป็นธรรมชาติที่ร่มรื่นมากครับ เป็นอีกหนึ่งจุดอันซีนของการท่องเที่ยว จังหวัดชลบุรีครับผมวันนี้ เดินเข้ามาก็จะเจอแล้วน้ำ ไปครับเดินชมไป เรื่อยๆครับ อืม จะเป็นจุดการเล่นน้ำ
ทำอะไรกันนะ
บรรยากาศครับ มาชมป่าและธรรมชาติกัน มาสัมผัสกลิ่นอายธรรมชาติ อันร่มรื่น กับป่าเขาลำไพร อันงดงาม ร่มรื่นมากครับ เดิน สัมผัส กลิ่นอายธรรมชาติ บอกเลยบรรยากาศดีมากครับ โอ้มีเสียงเพลงด้วย <laughs> ได้แล้วไปชมกันไปต่ออีกนะ น้อง พามาสัมผัสกับธรรมชาตินะ มันก็จะเป็น ลำธารน้ำไหลเป็นจุดๆก็มีนักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำกันเป็นจุดๆนะครับ นี่ คนมาเยอะ นี่ฮะ ไป เดินชมกันไป บรรยากาศจะดีแค่ไหนครับ พามาสัมผัสกับธรรมชาติ ป่าลำไพร อันร่มรื่นนะ นี่ก็จะมีนักท่องเที่ยวมา นั่ง เล่นน้ำกันเป็นจุดๆครับ บอกเลยว่าบรรยากาศดีมาก มาสัมผัสกับธรรมชาติอันร่มรื่น หน้าอันที่น่าหลงไหล เป็นอีกหนึ่งจุดอันซีนก็ว่าได้ฮะ ของการท่องเที่ยว วันนี้เราพามาเดินชมบรรยากาศ การท่องเที่ยว อันที่น่าหลงไหลนะ เนี่ย การเดินทางของเราก็ มาถึงอีกหนึ่งจุดนะครับ นี่ครับ นี่น่าจะเป็นจุดสุดท้ายของ ไฮไลท์น้ำตกนี้แล้ว ก็น่าจะเป็นไปได้ครับ นี่ฮะ บรรยากาศดีมากอยู่ เป็นป่าและธรรมชาติน้ำตก โอ้ เขาบอกว่าไม่มีคนมาเที่ยวเท่าไหร่ อะไรอะ ไม่ค่อยมีคนมาเที่ยว ไป เดินชมไป กับแรงบรรยากาศ บอกว่าไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่เนาะดู เป็นแผนกล้องให้ดูครับไม่ค่อยมีเลยฮะไม่ค่อยมี นักท่องเที่ยวเขาว่าอย่างนั้น เดี๋ยวเนี่ยมาเวทไปขึ้นวันนี้ เนี่ย ไปครับเดินชมกันต่อไปครับพี่น้อง เพื่อความอันงดงาม เราจะพาท่านมาชม รับชมกันที่ น้ำตกอ่างเก็บน้ำหนองผักหนาม เขาบอกว่าไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเท่าไหร่ดูเอาครับ เคสนี้สงสัยจะโดนหลอกแล้ว ถือว่างดงาม ลองไปดูชั้นบนกันครับ เด็กวัยรุ่น